CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับเป็น eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผน meta ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือตำแหน่ง AMF 2 ตัวไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 19 ตุลาคม 2568 นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากให้ผมรวบรวมแผนที่มีตำแหน่ง AMF แบบนี้ 2 ตัวเลยนะครับซึ่งก็มีหลายแผนที่เป็นแผนใหม่นะครับแล้วก็หลายแผนที่เป็น แผนที่คนนิยมใช้และก็คนตามหานะครับผมก็จะมารวบรวมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่มีมิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวแบบนี้นะครับมาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรง ให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราที่ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับไปดูแผนที่มีกลางรุก2ตัวนะครับแบบไม่ต้องแต่งแผนในสัปดาห์นี้นะครับไปดูแผนแรกเลยตัวนี้จะเป็นหลัง 5 มีกลางรับ 1 ตัวฝั่งขวาฝั่งซ้าย เป็น CF Center Field กลางรุกคู่หน้าเดี่ยวนะครับ แท็กติกตัวนี้ long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน 1 15 17ก็ไปที่ทสโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกโปรตุเกสครับ ทีนี้ข้างล่างสุดครับสโมสรที่ 17รหัสแผน 1 15 17 กดดันไป back กลับกดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 5-2-2-1 ครับหลัง 5 กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็น stay field กลางรุกคู่นะครับหน้าเดียว CF 1ตัวเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน 1 15 17 ครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูแผนนี้นะครับจะเป็นหลัง 3 หน้าคู่ long ball counter จ๋าๆนะครับมีหน้าต่ำ1ตัวรหัสแผน 3 2 15กดไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็เลือกที่ USL Championship ทีนี้เลื่อนหาสโมสรที่ 15 ไอตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ รหัสแผน 3 2 15 นะครับกดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 3 3 2 2 นะครับที่เป็น 3 3 2 2 ตัวนี้นะครับก็ สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้องโอเคนะครับก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวฝั่งขวาก็จะเป็น CMF Center Midfield นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายปีกต่ำหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็น หน้าต่ำนะครับฝั่งขวาเป็น CF แทคติกหลักเป็น long ball counter ครับหลักแผน3 2 15 จัดไปพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับหลัง 3 ที่ กลางโคตรแน่นนะครับเป็น 3 2 4 1 นะครับพี่น้องกลางรุก 2 ตัวตัวนี้เอาไวหลักแผน 1 14 2ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหานะครับ ไอ้ตัวนี้เลยพี่น้องลีกตุรกีแล้วก็เลือกที่สโมสรที่2ลาแผน1 4 1 14 2กดดันป่ายแบ็กครับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับ ก็กด default ไปครับก็จะเป็น formation 3331 นะครับที่เป็น 3331 ก็เพราะว่าจะเป็นหลัง 3 การรับฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเป็น stay field ครับแต่ฝั่งขวาตัวนี้ก็เป็น CMF นะครับพี่น้องปีกซ้ายกลางรุกคู่แล้วก็หน้าเดี่ยวนะครับเอาไว้จะจ๋าครับลาแผน 1 14 2 ครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูหมวด 4123 กันบ้างนะครับ 4123 ตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter นะครับลาแผน 18 44 ก็ไปที่ตสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหา national ทีนี้เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาทีมชาตินี้เลยนะครับพี่น้องมาเลเซียครับหลักแผน 18 44 กดดันป่ายแบกครับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 4213 นะครับ ฝั่งซ้าย CMF สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้องสองข้างเป็น AMF นะครับหน้า 3 ตัว เทคนิคหลักก็จะเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาแผน 18 44 ทีมชาติมาเลเซียครับ มาดูแผนรูปต้นคริสต์มาสกลางรุก 2 ตัวซึ่ง ในสัปดาห์นี้มีแค่ทีมนี้ทีมเดียวนะครับจนเกมจะจ๋านะครับพี่น้องลาแผน 1 2 3ก็ไปที่ตสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกไอ้ตัวนี้เลยนะครับเดนมาร์ก ตามหาครับสโมสรที่3ครับลาแผน 1 2 3กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับก็กด default ไป จะเป็น 4-3-2-1 นะครับดังนั้นครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้ก็เปลี่ยนจากตัวนี้ CF นะครับเป็น มิดฟิลด์ตัวรับ 1 ตัวนะครับ สองข้างนี้เป็น เซนเตอร์มิดฟิลด์อยู่แล้วกลางรุก 2 ตัวหน้าเดียวพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเช่นเกมนะครับหลักแผน 1 2 3 ครับมาดูเรื่อง5หน้าคู่นะครับ quick counter จะจ๋ากลางรุก 2 ตัวหลักแผน 2 3 19ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับตามหาลีกบราซิล ทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสร รองสุดท้ายและแผน 239 กดดันไปแบ็กกลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปครับที่เป็น 5212 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับก็จะเป็นกลางรุก 2 ตัวแบบนี้มีกลางรับหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำนะครับที่หลักเป็น quick counter ละแผน 2319 กับพี่น้องโอเคนะครับไปดูแผนต่อไปนะครับแผนนี้ก็จะเป็นหลัง 3 กลางรับ 2 ตัวซึ่งก็เป็นทีมใหม่ที่มีแผนนี้นะครับ กลางรับยืนชิดกันกับเซนเตอร์แบ็กนะครับ เทคนิคหลักเป็น possession game ละแผน 3127 คือไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็เลือกที่ Youth American League นะครับ ทีนี้เลื่อนหาครับสโมสร ออสติน GB ครับหลักแผน 3127 กดดันไปแบ็กกลับขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3241 นะครับ ตัวนี้จะเป็น การรับ 2 ตัวนะครับพี่น้องโอเคนะครับแล้วก็จะเป็นการรุก 2 ตัวหน้าเดียวโอเคเทคนิคหลักเป็นช่วงเกมนะครับเป็น ทีมใหม่ที่มีแผนนี้นะครับพี่น้องหลักแผน 3127 สโมสรออสติน GB ครับ ไปดูตัวนี้ครับแผนมวลมหาประชาชนก็กลางรุก 2 ตัวที่หลายคนถามมาที่จริงแล้วก็แนะนำไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับตัวนี้ผู้เล่นเกมแล้วก็เอาไว้ครับลาแผน 198ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับ ทีนี้ตามหาครับสโมสรที่ 8 และแผน 198กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 ครับหลัง 4 กลางรับ 2 ตัวกลางรุกคู่นะครับแล้วก็หน้าคู่เซฟ2ตัวครับ เป็นแผนหนึ่งที่หลายคนถามเข้ามาเยอะสุดแล้วนะครับพี่น้อง โอเคเทคนิคหลักเป็นเช่นเกมก็เอาไว้ครับแผน 198 จัดไปครับพี่น้อง โอเคครับไปดูแผนนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น 3-2-4-1 ที่กลางรับดันสูงนะครับกลางแน่นๆอีกทีมหนึ่งเทคนิคหลักเป็นลงบอลแล้วก็ quick counter ลาแผน 10-80 กูไปที่ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหา national ในเลื่อนหาครับทีมชาติญี่ปุ่นหรือ Japan ครับลาแผน 10-80 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3241 การรับ 2 ตัวตัวนี้ กลางรับ 2 ตัวกลางแล้วก็กองกลางนะครับตัวนี้กองหลังนะครับ CB 3 ตัว ดูครับแผนนี้จะ กลางมันจะแน่นมากนะครับกลางรุก 2 ตัวนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นลงบอลเคาน์เตอร์แล้วก็ quick counter ครับหลาแผน 10-80 ทีมชาติญี่ปุ่นหรือญี่ปุ่นครับพี่น้อง ไปดูหลัง 5 กลางรุกคู่กันบ้างนะครับเอาไว้จะจ๋าหลาแผน 1 17 29กูไปที่ทสโมสร เบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ New Channel ครับ ตามหานะครับพี่น้อง ทีมสโมสรนี้นะครับรหัสแผน 1 17 29 กด done ไป back กลับกดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 541 เซนเตอร์ฟิลถึง 4 ตัว แล้วก็ตัวนี้สามารถเป็นกลางรุกได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับนี่ครับ ตามนี้นะครับ ก็ 2 ตัวเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ถ้าใครจะเล่นแผนนี้ผมแนะนำ ให้มีกลางรับ 1 ตัวนะครับแผนนี้ก็กลางแน่นๆหลังแน่นๆอีกทีมนะครับหลัง 5 กลางรุกคู่หน้าเดียว เทคนิคหลักเป็นเอาไว้ล่ะแผน 1 17 29ครับไปดูตัวนี้ครับตัวนี้ กลางรุกจะยืนชิดติดกันเลยหลัง3นะครับ long ball counter ลาแผน 468คือไปที่ทัชโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ AFC Champions League Elite ตามหาสโมสรซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาแผน 468 กด done ไปนะครับ back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น 3241 การรุก 2 ตัวหน้าเดียวนะครับเทคนิคเราเป็น long ball counter ลาแผน 468 สโมสรซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาครับไปดู 4123 อีกตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องปรับต้องแต่งเลยตัวนี้ quick counter จ๋าๆลาแผน 4731 ก็ไปที่ตสโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับตามหา AFC Champions League 2ครับ ข้างล่างสุดสโมสรเปอร์ซิบบันดุงนะครับลาแผน 4731 กด done ไป back กลับขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4123 ตัวนี้จะเป็นกลางรับนะครับ ตัวนี้ครับกลางรับ 1 ตัวกลางรุกคู่แบบไม่ต้องแต่งเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าแผนนี้ก็สมดุลอีกแบบนะครับดูครับกลางรุกมายืน ขึ้นสูงที่มันก็จะอยู่ไม่ห่างกันกับปีกเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับแผนนี้แล้วก็จะเป็นปีกสูงสองข้างหน้าเดียวครับ เป็นแผนหนึ่งที่สมดุลนะครับพี่น้อง quick counter จ๋าๆแหละแผน 4731 สโมสรเปอร์ซิบบันดุงครับ มาดูแผนนี้ครับก็ เป็นอมตะ ตั้งมาตั้งแต่eFootball 2025 อีกตัวนะครับ long ball counter ละแผน 466ก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ AFC Champions League Elite แล้วก็เลือกที่สโมสรยูซานฮุนไดละแผน 466 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4141 ครับ 2 ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้องโอเคนะครับฝั่งซ้ายก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับก็จะเป็นกลางรุก 2 ตัวแผนหนึ่งที่เอาไว้แก้ 4123 นะครับที่หลักเป็น long ball counter ละแผน 466 สโมสรยูซันฮุนได FC ครับ ดูแผนมาใหม่ในสัปดาห์นี้กด default มาจะเป็น 4141 นะครับตัวนี้มีกลางรุก 2 ตัวด้วยแผนใหม่ประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้ที่หลักเป็นเช่นเกมนะครับลายแผน 212 ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับตามหาทีมที่2อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกโคลัมเบีย แล้วก็เลือกที่สโมสรที่2ลากแผน 2-1-2 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 4-1-4-1 เซนเตอร์มิดฟิลด์ครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับนี่เป็นแผนใหม่ที่น่า ลองเล่นนะครับ feel การเล่นจะคล้ายๆกันกับ 4-1-2-3 เลยแต่ จะ รับดีกว่าแค่นั้นเองนะครับพี่น้องไปลองเล่นดูแผนนี้คุณจะติดใจนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game ครับลาแผน 2-1-2 จัดไปครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผน meta ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือ MF 2 ตัวไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยาก ได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติม หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ในล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชม ครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวแบบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ